Jagras ฝูงอิกัวน่าจอมเขมือบ Jagras เป็น monster ขนาดเล็ก จัดอยู่ในประเภท Fanged Wyvern ปรากฏตัวครั้งแรกในภาค Monster Hunter World Jagras เป็น monster ที่มักอาศัยอยู่เป็นฝูง โดยพวกมันจะใช้ชีวิตอยู่ในป่า มีนิสัยหวงอาณาเขต เมื่อมี monster ขนาดใหญ่เข้ามาในถิ่น พวกมันจะเว้นระยะห่างเพื่อเฝ้าดูท่าที แต่ถ้ามี monster ที่บาดเจ็บผ่านเข้ามาในอาณาเขต ก็จะถูกฝูง Jagras เข้าโจมตี โดยอาหารโปรดของพวก Jagras จะเป็นเนื้อดิบที่เหล่า hunter พบมานั่นเอง เป็นไงกันบ้างกับข้อมูลงานวิจัยของ Jagras ถึงแม้พวกมันจะเป็น monster ขนาดเล็ก แต่ถ้าเผยความอ่อนแอพวกมันเห็นแล้วก็อาจถูกพวกมันขย้ำเข้าก็ได้ และก่อนจะจากกันไปก็ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ หรือใครอยากพูดคุยอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะ สำหรับวันนี้ก็อาดิวไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม